ครับพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผมตอนนี้จารย์ร้อยมาฮอดแล้วครับ สุดเขตแดนสยามเขมราฐธานีนะครับนี่คือฝั่งน้ำโขงพี่น้องครับเอาลูกศิษย์มาส่ง แฟนคลับ FC ไอ้ไส้เพิ่นทักทายหานะครับผมก็เลยเอาลูกศิษย์มาส่งมานี่ครับ ไปพี่น้องเฮา พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ สวัสดีพี่น้องปองไปนะครับเด้อนะครับมาฮอดแล้วครับเขมราฐ ธานีสุดเขตแดนสยามพี่น้องครับลานดอกจาน สิพามาเลาะเบิ่งตลาดของปลานะพี่น้องครับดอกจานเต็มเลยครับเนี่ย เมื่อนี้จารย์ร้อยเอาลูกชิ้นมาให้แฟนคลับ FC เพิ่นนัด จารย์ร้อยมาพอกันอยู่ ตลาดของปลาเนี่ยแหละพี่น้องนะครับตลาดลานดอกจานนะครับแต่จารย์ร้อยสิพาพี่น้องเบิ่งแม่น้ำโขงก่อน นะครับก่อนสิเข้าไปตลาดนะครับ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆก่อน นี่ น้ำงามครับ เห็นเพิ่นลงข่าวว่าช่วงนี้น้ำกำลังเปลี่ยนสีคราม น้ำเป็นสีฟ้าพี่น้องครับเนี่ย โอ้ คำมันยางไปสะพานผลก็สีงามอยู่พี่น้อง เห็นดอกจานอยู่นี่งามก็เลยพามาเบิ่งครับนี่แหละครับตลาด เพิ่นตั้งชื่อเป็นตลาดลานดอกจานนะครับ แต่ว่าอาจารย์ลอยเอื้อนว่าตลาด ริมฝั่งโขงนี่แหละพี่น้องนะครับ สูดจุดปุดผุนละพี่น้องเอ้ยนะ ไป เขาไปเลาะเบิ่ง น่าอยากน่ากินเขาไปเลาะเบิ่ง อาหารปลา เพราะมีหยังแน่ครับช่วงนี้ หน้านี่นะครับสิมีแนวกินหลายคือจังช่วงหน้าฝนบ่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ อ้าวมาหอดแล้วพี่น้องครับยางมาถึงแล้วนี่คือตลาดลานดอกจานนะครับ นี่ครับดอกจานกำลังบานสะพรั่งเลยครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ เขาไปเบิ่ง ว่า มีหยัง หลายคือจังย่ามฝนบ่พี่น้องครับย่ามฝนนี่ของขายหลายๆครับ อาหารการกิน นะครับแต่ว่าช่วงนี้ โอ้เหลือบมาเห็นทั้งหลังพอดีครับพี่น้องขออนุญาตเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน อันนี้คือปลาแก้วมันบ่ครับนี่
ค่ะปลาแก้วค่ะ
ปลาแก้วแห้งพี่น้องครับ โอ้แฟนคลับ FC ผู้ใดสนอกสนใจสั่งเด้อมื้ออื่นจ่าร้อยสิครับขอนแก่นแล้วนะครับ ขัดผู้ใดสั่งสิเลียนมาเอาให้พี่น้อง50 บาทบ่ครับนี่
จ้า50 บาท
โอ้มี 50 บาทกับ100
จ้า
ครับผมนี่ถุงละ100กับถุงละ50พี่น้องครับปลาแก้วแห้ง ปลาแก้วนี่สีมันๆพี่น้อง ปลาแก้วน้ำโขงนะครับโอ้มีปลาแห้งพร้อม ไข่มดแดง ผู้ใดสนใจสั่งจานร้อยมาพี่น้องครับเดี๋ยวส่งเคอรี่ให้นะครับ พาเลาะเบิ้งมื้อนี้เอาใจแฟนครับ FC พี่หอนบกม่วงครับพี่น้อง ปลาแก้วแห้งนะครับแล้วก็ มีไข่มดแดงนะครับผม ผู้ใดอยากได้สั่งได้พี่น้องเด้อมื้ออื่นจานร้อยสิกลับขอนแก่นแล้ว หรือพี่น้องทางไกล อยากให้ส่งเคอรี่ก็ได้ครับเนี่ยถุงละ100ถุงละ50เนาะครับเนาะพี่เนาะ ครับผม ปลาแก้วแห้งมาสั่นพี่น้องครับ ครับผมดอกจานงามๆครับ <laughs> ดอกจานสีส้มสวยงามเสียเหลือเกิน นี่ เข้ามาทางนี้สิได้ยินเสียงยองแงงงองแงงครับหนวกหูจังน้อยบัดนี้
จักจันจ้า
ครับนั่นคือเสียงบกม่วงสุกห้องครับพี่น้องเอาบ่แม่นเสียงจักจันตัวเนี่ย
จันจ้าจักจันจ้า100
ว้า ว
โตค่ะ80 บาท
จักกะจัน
จ้า
ย่ามนี่ มีแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกว่างันเนาะ
กำลังมา
กำลังออกพี่น้องครับหนานี่ต้องมีจักกะจันมี ขี้กระปอมนะครับพี่น้อง
แมนจ้า
อาหารปลา จักกะจันถุงละ
80 บาทค่ะ100 โต
80 บาทครับพี่น้องครับ ใหม่ๆสดๆ
100ตัวจ้า
เดี๋ยวจานรอเสียวมะขัวกินอยู่ครับ
เอาเด้อค่ะเด้อ
ครับผมหนังเข้มพร้อมนะครับพี่น้อง เอาแฟนคลับ FC ผู้ใดจะได้จักจัน สั่งมาสั่งมาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจานร้อยจัดให้ มื้ออื่นเดินทางกลับขอนแก่นแล้ว ใครอยากกินจักจันลองเบิ่งพี่น้องครับอู้หลายเลยจักจันย่ำนี่ ห้องยันๆเลย
เดินทางแล้วก็เอาเมื่อนำในเด้อ
แม่นครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาบุกอีกอยู่ บอกหอยจูบก็มี โอ้ยบอกหอยจูบไปตะอ้วนพี่ดีเนาะ
อ้วนคือคนขายน่ะ
อ้วนคือคนขายนี่ <laughs> คนขายบ่อ้วนเขาจะเอื้นหุ่นดีซ้ำนี่หุ่นกำลังดีอุ้ยผักหวานไหมพี่น้อง ผักหวานสดๆเนาะ แกงใส่ไข่มดแดงครับเห็นไข่มดแดงอยู่บางหันนะครับพี่น้อง โอ้ช่วงนี้สิมีแต่จักจั่นเนาะครับเนาะ อีหยังสั่นเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นี่
เอ๊ะเขียดจังซี่ฮะ
โอ้เขียดน้อย เขียดน้อยพี่น้องเขียดน้อยเขียดจ้า
เขียดน้อยจ้าปลาแห้งค่ะ
เขียดจ้าครับอีหยังก่อนแม่นี่เขียดหยังก่อนครับนี่เขียดขาค่ำ
หน้า
เขียด โอ้ครับ
เขียดนี้
นี่ครับเขียด เพียบเลยพี่น้อง
มาบ่ทันไข่มดแดง
ถุงเท่าไหร่ก็แม่เขียดนี่
50 บาท
50 บาทพี่น้องแฟนคลับ FC ครับผมถุงละ50เด้อเขียดหน่อยเด้อ ได้หลายหมกอยู่ได้คันผมไปหมก ส่วนจักรจันทร์ก็มีคือกันครับเนี่ย แล้วก็ปลาแก้ว ปลาแก้วแห้งอยู่คือเก่า
มักจองค่ะมักจอง
<laughs> ไม่หยังก็แม่
มักจองค่ะ
เอาที่มักอัลมอนด์นะ
จะได้ไปจอง
มักอัลมอนด์ครับพี่น้องครับอัลมอนด์ มักจองแล้วอะ <laughs> โอ้ยัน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 เลย
แปดกระขายคู่105กระขายเด้อสวย
โอ้จักจันหลายพี่น้องครับเขียดก็หลายเด้อย่ำนี่เด้อปลาแห้ง อุ้ยอันนี้ยังครับนี่
ปากน้ำค่ะ
ปากน้ำแห้งบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
ปาดพี่น้องครับ อืดของปลาน้ำเพิงแท้อีแม่แล้ววะนี่ครับพี่น้องครับ น้ำเพิงแท้ครับจะต่อเด้อเพราะว่าช่วงนี้น้ำตาลแพง <laughs> อันนี้มันเป็นมุกครับพี่น้องครับ น้ำเพิงแท้ๆ เพราะว่าเพิ่นไปหามาจากห้างมาเลยพี่น้องเลยนะครับเนี่ยของแท้นะครับเด้อ บ่แม่นน้ำตาลคือจังเพิ่นว่าเด้ อันนี้น้ำผึ้งแท้ๆครับนี่เห็นบ่ครับนี่มันสิมีขี้สมมันพร้อม นะครับปูขึ้นมาทางเทิงนี่ครับพี่น้อง โอ้ปากน้ำสนใจปากน้ำเลยพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับผู้ใดสนอกสนใจปากหนามเด้อนะสิเป็นพวงละร้อยบ่ครับนี่ นั่นนะครับผมว่ากาถือเปเลย พวงละร้อยครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนอกสนใจส่งทางไกลก็ได้เด้อเดี๋ยวจันร้อยแพ็คให้ ส่งเคอรี่ถึงที่ทันทีปลาแห้งด้วย ปลาแห้งปลาอีหยังครับนี่ปลาย้อนพี่น้องครับ คล้ายๆปลาเสื่อมนะครับพี่น้องปลาย้อนเด้อ ปลาแห้งนี่ครับน่าจะเป็น
50 บาท
50 บาทแผงหนึ่งมันบ่ครับนี่
แม่นจ้า
แผงหนึ่งสิมีอยู่3ตัวนะครับ
แล้วแต่รุ่นปลา
แล้วแต่รุ่นเนาะเอ้ยเนาะ แล้วแต่รุ่นแล้วว่าปลาย้อนแห้งครับพี่น้อง50 บาท50 บาทแผงหนึ่ง ปากน้ำแห้ง เนี่ยครับคือจังเนื้อแดดเดียวนะครับ100ครับพี่น้อง เอาไปสนอกสนใจสั่งมาเขียดแห้งก็มีนะพี่น้องเด้อ ปาดเขียดแห้ง ถุงตัวไหนครับเอ้ย ถุงละ100กันนะพี่น้องครับเขียดแห้งครับนี่ เอาทักทายกันไม่มีหอดกบ เพราะไม่มีแต่เขียดพี่น้องกบก็มีเด้อนี่เด้อ ทักทายกันมาครับแฟนคลับ FC ครับใครอยากได้ เดี๋ยวซื้อไปฝากครับมืออื่นครับขอนแก่นแล้ว นะครับปากน้ำเดี๋ยวจะลอยเสียวมาซิม โอ้ยนักลูกสิ้น
มาตาดานจะมาถือลูกศิษย์ไหมก็มาจังได
บอลูกสิ้นนะมาอันให้เพิ่นครับเพิ่นสั่งลูกสิ้นครับ
บ่
ครับผม
มาหาอาหารป่าหาอาหารเมืองมาว่าซั่น
ลูกสิ้นเพิ่นนั่นเพิ่นฝากซื้อครับก็เลยเอามาให้เพิ่นครับผม
แซ่บ
ถ้าอ้ายเพิ่นอยู่ ลูกสิ้นเสียบอยู่ครับเนี่ย ลูกสิ้นเนื้อ
ไอ้ใดล่ะเรามาฝาก
จังว่าเราออกมาจากบ้านไส้ย่อยนะครับ เพิ่นว่าสิมาเอาผมก็เลยมาเลาะตลาดหาเพิ่น ป๊อดกบพี่น้องเอ้ยอุ้ย
กบหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยถุงเท่าไหร่ครับเอ้ยเนี่ย
ร้อยไอ้200
โอ้ถุงละ200
เกือบโล
โอ้ กบหน้าว่าซั่นนะ แล้วก็เขียดน้อย จักจันหลายเนาะครับช่วงนี้เนาะ
แจกกำลังออกบ่หลายปานใดดอก
นี่นะครับ นั่นไข่มดแดงครับเพิ่นกำลังปัดอยู่นั่นบ่แม่นหาเขากากเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือไข่มดแดง <laughs> ปัดแวมแวมบ่แม่นหาเขากากบ่แม่นเด้
หาข้าวกากว่าซั่นโอ้ยเว้าอันละบาปแม่ค่ะ
บัดนี้แท้คือไข่มดแดง <laughs>
หาข้าวกาก
คือปัดเขากากนะครับสมัยตะกี้เนาะ
เออ
ใส่แป้งไว้มันจังอยู่ได้ดนเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นถ้ามันเปียกมันสิไปเร็ว
ครับ อันนี้ไข่เป็นไข่น้อยตัวนี้สิเป็นไข่ตึงครับพี่น้องครับนี่ นั่นเป็นกองเป็นกองนั่น
เฮ็ดได้นี่เฮ็ดได้นี่
ครับผมอันนี้ YouTube ช่องหลอยพาเลาะ Channel นะครับเด้อ
ฮะ
เข้าไปเบิ่งเจ้าของไปกดติดตามครับ
ช่องใดก็
YouTube ช่องหลอยพาเลาะ Channel นะครับกดเข้าไปเห็นเลย
ร้อย ร้อยพาเลาะ
แมนครับหลอยพาเลาะ Channel นะครับ
บ่โอ้
หนูบ่ครับนี่
หนูจ๋า
ปาดหนูจ๋าหนู
หนูหน้า
หนูหนูหนู ปาดบักม่วงไหมเป็นตะหวานเลย
หวานข้าวของม่วงเกี่ยวขนม
ครับผม นี่แหละครับอาหารอีสานบ้านเฮาตามฤดูกาลยามนี้ก็สิมีไข่มดแดงจักจั่นผักหวาน นะครับ มีปลาแดกเอ้าปลาแดกนี่มีทุกฤดูนะปลาแดกนี่ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับบักหอยจูบนี่ก็มีทุกฤดูคือกันแต่หน่อไม้ในช่วงนี้สิหายากแน่ครับ ไฟไหม้ป่า
หาคำล้วน
โอ้กะหล่ำปลาก็มีครับพี่น้องครับพูน กะหล่ำปลา <laughs> ของปลาห่วยคือเป็นตลับแท้แม่ค้านี่เนาะ ง่วงนอนบ่แม่ค้าข่อยนี่เนาะ <laughs> นี่ปลาย้อนที่เพิ่นเฮ็ดปลาแห้งพี่น้องครับนี่ ปลาย้อนเป็นปลา เนื้ออ่อนนะครับ เอาไปหมกหม้อกระเสียบพี่น้องครับใส่ผักอีตูหอมๆ บักบกปลาพี่น้องบักบกปลาครับนี่ แต่บักบกกับบักน้ำเสีย ต่างกันเติบอยู่ครับพี่น้องบักบกสิหน่วยซ้ำนี่แหละครับบักน้ำสิหน่วยบักใหญ่ครับพี่น้องครับบักน้ำ <laughs> แม่นบ่แม่ แม่นกว่าผมบ่ บักบกกับบักน้ำในห้าง <laughs>
อีกกระถืออีก บกน้ำมัน
ห้างไกลกันเติบอยู่ได้ครับบักบกนี่สิซ้ำนี่ แต่บักน้ำสิหน่วยบักใหญ่ครับบักโตนบักน้ำนี่หน่วยใหญ่แฮง
น้ำ บักฟ้าบ่มีได้สั่น
อะไรกันครับ ออกลากมานี่ครับ อันนี้ปลาแดกครับนี่จานร้อยซื้อดูอยู่ครับปลาแดกของคุณแม่นะครับซื้อเทือละ2 กระปุก
จอบร้อยบอก
ครับผม
เขตนั่น
หลอยพาเราะครับผม จ้าพิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยหลอยพาเราะ ครับผมเบิ่งเจ้าของเด้อแม่เด้อ คลิปนี้ออกมาเลี้ยงครับเดี๋ยวผมเขาเมื่ออัพโหลดแป๊บเดียวมาเลี้ยงกันสิลง YouTube ให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับคุณพี่ครับ
แห้งกับมีแล้วค่ะ
หลอยพาเราะ Channel วันนี้พามาดูอาหารป่าอีสานบ้านเรา นะครับ สุดแล้วพี่น้อง ของบ่หลายคือจังย่ามฝนนะพี่น้องเด้อย่ามฝนโอ้ยมีหอดอึง มีอึงมี หลายแนวครับย่ามฝนแต่ว่าย่ามนี่ก็สิมีนี่แหละครับเขียดน้อย เขียดน้อยธรรมชาติครับไปไต่เอา โอ้ปลาน้ำโขง สุดแล้วพี่น้องมาเลย ใส่น้อไอ้ายข่อยขึ้นด้านบ้านใส่นอบัดนี้นอย่างเลาะตลาดหาจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะถาคนพี่จะข้าวเดี๋ยวเพิ่นมา
จักจันก็80 บาท100 ตัว 80 บาท
นั่นเห็นบ่คุณแม่เราเสนอแล้ว จักรจันเด้อพี่น้องถ้าขอนแก่นผู้ใดกินจักจันเป็นเด้อ
80 บาทจ้าไข่มดแดงก็ 50 บาทด้วยจ้า
ไข่มดแดงก็50ครับคุณแม่ครับ
100 ตัว80 บาท
ตึงๆทั้งนั้นเลยไข่มดแดง ไม่มีรีบๆครับตึงๆ
จันบอกค่ะ80 บาทด้วยจ้า100 ตัว80 บาท
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยางมาพอ FC ครับพี่น้อง <laughs> ซื้อหยังเข้ามาเนี่ย ซื้อเขียดโอ้ยหลายเขียดหลาย
เจ้ค่ะเกียรน้อยเกียรตะค่ำเด้อนี่เด้อเกียรโม่ก็มีเด้อ
เขียดน้อย สวัสดีแฟนคลับ FC ด้วยนะครับเพื่อนมาซื้อเขียดน้อยเพื่อนว่า เดี๋ยวโทรหาอ้ายก่อนครับพี่น้องเพิ่นสิมาเอาลูกชิ้นบัดนี้ เอาลูกชิ้นมาให้เพิ่น เดี๋ยวจังสิมาซื้อของ มื้ออื่นจังสิเมื่อครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจใดทักมาหาอาจารย์ร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม น้ำเพิง350น้ำเพิงแท้ นะครับเอาไปดองเอาไป ใส่น้ำบักนาวสุดยอด อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรอพี่ชายมารับลูกชิ้นก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นจังสีมาซื้อของฝากเมื่อขอนแก่นนะครับพี่น้องนะครับกันซื้อไปมื้อนี้บ่ได้เดี๋ยวมันสิบูดก่อนผู้ใดสนอกสนใจก็สั่งมาพี่น้องครับทางขอนแก่นเฮาติดต่อมาเด้อเดี๋ยวอาจารย์หลอยส่งให้นะครับผมโอ้มาแล้วครับไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับแฟนคลับ FC หลอยพาเลาะ ชาแนลนะครับสวัสดีครับพี่สาวครับว่าแต่ตื่นนอนนะครับก็เลยออกมานัดทีมงานไปว่าสิไปลงหนองปลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้
ครับผม
ครับมื้อ
ติดตามเบิ่งประจำอยู่
อื่นกลับครับไอ้
ครับผม
นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อติดตาม
ครับผม
ตั้งแต่พุ่นบอกตั้งแต่อยู่สาวน้อยพุ่นบอก
แม่นแม่นติดตามจะอยู่พุ่นล่ะ
โอ้ครับผม ครับเอาเดี๋ยวคุณเอื้อยเพิ่นถ่ายรูปนะครับขออนุญาตสักครู่ครับครับพี่เรียบร้อยถ่ายรูปเรียบร้อยเมื่อนั้นว่าสิไปบ้านไปไสก่อนครับพี่บ้านผมติ
ครับ ครับผม
น้องอุ่น
แมนครับแมน
เห็นมากับอันไอ้
มากับไงบ่โอ้ครับมาไงเป็นตาย่านไงเป็นตาย่านมื้อนี้ช่วงนี้อยู่น้ำแม่ปีพ่อโต้งครับอยู่บ้านเพียงหมดแล้วครับ
ไง ครับผม
โอ้ครับว่างๆครับเลยนะผมได้เด้อขอบคุณครับมื้ออื่นสินะครับขอนแก่นแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่ชายครับเสร็จเรียบร้อยได้หรือยังเขียดน้อย นี่ได้โอ้ยมาซื้อเขียดน้อยได้กบใหญ่แม่ FC ข่อยคือแน่นอนแต่ว่า <laughs> โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเดี๋ยวสิได้เมื่อบ้านแล้วนะครับนัดทีมงานไปลงหนองปลากันนะครับคุณแม่ว่าอยากซิมลูกชิ้นหมูว่าสั่นคุณแม่แล้วว่าเดี๋ยวไปลูกชิ้นหมูให้คุณแม่ซิมก่อนนะครับโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับไปแล้วครับหลอยพาเลาะ ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อ